สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่ แอดมินหนูน้อยกลับสวัสดีทุกท่านเด้อค่ะเด้อสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่าน เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ตามต่อ แนวทางลาวพัฒนาปู่สังขะเด้อค่ะเด้อมาแล้วท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณแนวทางปู่เด้อค่ะเด้อปู่สังขะลาวพัฒนานะคะ ท่านผู้ชมก่อนจะไปเบิงแนวทางเนาะค่ะเนาะ มาเบิงก่อนเนาะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมา มีท่านใดเขาแหน่โชคหมานกันบ่ท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่ลาวพัฒนาเมื่อวานนี้ หนูน้อยตายเด้อค่ะเด้อ หนูน้อยมักหนึ่งไหมท่านผู้ชม หนึ่งบ่มีจักโต หงายหลังท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยเมื่อวานนี้หนูน้อยหลุดหนึ่ง บ่มีหนึ่งจักโตท่านผู้ชมสำหรับท่านใดถึกยินดีนำเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมมาเบิ่งก่อนเนาะค่ะเนาะเมื่อวานนี้ ส่วนใหญ่สิเข้าเลขเด่นท่านผู้ชม พอก็มาสิบท่านผู้ชม จับคู่บ่เข้า เลขเด่นเข้าสี่ หลักหน่วยบนราง เข้าไปที่เก้า เลขออกตัวใดเฮ้อท่านผู้ชม สี่ห้าเก้าเนาะค่ะเนาะหลักหน่วย เข้าไปที่เด่นเก่าเลขไม่มาด้วยกัน ดับเอาอยู่นะคะ เก็บเกี่ยวข้อมูลไว้ตามตองวดหน้าเด้อท่านผู้ชมพอกมสิบเลขเด่น เข้าดีเนาะค่ะเนาะ ต่อมาพอจอยท่านผู้ชม พอจอยเลขเด่นเข้าที่เด่นแปด จับคู่บ่เข้าท่านผู้ชมดับบนดับสามเอาอยู่นะคะ จับคู่บ่เข้าเข้าเลขเด่น เก็บเกี่ยวข้อมูลตามงวดหน้าเด้อท่านผู้ชมงวดหน้าตามต่อเนาะค่ะเนาะ ต่อมาของแม่นางแม่นางจับคู่บ่เข้าเด้อค่ะเด้อ เลขติดเข้าไปที่เด่นแปดเลขวิ่งบ่มา สามโตสี่โต บ่ผ่านเนาะค่ะเนาะ สี่แปด เก้าหนึ่งเลขออกตัวใดท่านผู้ชมว่านี่ สี่แปดแปดสี่ห้าเก้าเนาะท่านผู้ชม ต่อมา ต่อมาหลักร้อยหนูหน่อยท่านผู้ชม หลักร้อยหลุดอีกแล้วนะคะคุณพ่อคุณแม่ บ่แม่นไปแล้วบ่ท่านผู้ชมหลักร้อย เลขสูตรหนูน้อยบ่เข้าจักสูตรเด้อท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่หนูน้อยขอโทษพ่อแม่พี่น้อง เด้อค่ะเด้อเมื่อวานนี้ เลขสูตร สามหาง เลขติดบ่มา เข้าที่เด่นเก้า เป็นจังได้ท่านผู้ชม เลขชนเป็นหยังคือบ่มาสูตรสี่หางกับบ่มาท่านผู้ชมเลขเด่นบ่มา เลขติดเข้าที่เลขติดพี่ท่านผู้ชม หนูน้อยมัก หนึ่งหกแห้งท่านผู้ชม สูตรเก้าคู่เก้าหาง หลุดคือกันเด้อท่านผู้ชมเข้าแต่เลขเด่น บ่มีคู่จับ ต่อมาร่วมเลขเด่นหาสูตร หาสูตรนี่เป็นพระเอกในช่องเด้อท่านผู้ชมสำหรับเลขเด่นหนูน้อย สามตัวแตกอีกแล้วท่านผู้ชมสี่ห้าเก้า แตกบนบ่แตกล่าง บ่มีแปดนะท่านผู้ชม สี่ห้าเก้า ได้บ่ท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่ สูตรนี้ได้บ่ หนูน้อยบ่มักสูตรนี้เนาะท่านผู้ชมดันมาตั้งสองตัว สี่กับห้า เลขติดเดินดีเดินต่อเนื่องแล้วท่านผู้ชมหนูน้อยว่าแล้วสูตรนี้ระวังเด้อบัดที่นี่สูตรนี้หนูน้อยบัดมักหกหนูน้อยบ่มักเจ็ดที่ท่านผู้ชม หนูน้อยมักหก สื่อหนึ่งหกหกหนึ่งรูดหนึ่ง มักหนึ่งเด้ท่านผู้ชม สูตรนี้ท่านผู้ชมบัดที่นี่ เป็นเลขเด่นที่เดินแล้วที่ท่านผู้ชมเป็นเลขเด่นที่เดิน มาได้หนึ่งถึงสองตัวแต่จะไม่กอดคอกันมานะคะ สำหรับสูตรบ่มาน้ำกันนี่ดิท่านผู้ชม เป็นเลขเด่น เลขดับคู่แต่ว่าบ่มาน้ำกันแต่ว่าเป็นเลขเด่นที่มาแล้วดิท่านผู้ชม งวดก่อนนั่นก็มาเจ็ดสองกอดข้อกันมางวดนี้มาเก้ากับสี่ ตัวหนึ่งไปบนตัวหนึ่งไปล่างท่านผู้ชม อย่าพึ่งมองข้ามเด้อค่ะเด้อนี่เป็นเลขเด่นที่มาได้นะคะแต่จะเป็นเลขดับคู่นะคะเนาะ เอางวดหน้าตามต่อท่านผู้ชม สำหรับรวมเด็กเด่นหัดสูตรหนูหน่อยเป็นพระเอกในช่อง สู่งวดเลยท่านผู้ชม ต่อมาปูสังขะท่านผู้ชม โอ้ยท่านผู้ชมหนูหน่อยก็น่าเสียดายเนาะค่ะเนาะหนูหน่อยไปเลือกเอาหนึ่ง หลุดหนึ่งคันแม่นหนูหน่อยหลุดเก้า ก็สิได้แล้วล่ะท่านผู้ชมหนูหน่อยไปมักหนึ่งแห้ง นี่แม่ท่านผู้ชม ได้บอกอยู่เนาะค่ะเนาะว่าในคลิปให้เบิ่งเลขหลักร้อยของปูนี่ เฮาเอาไปโหลด เก้าเก้าเก้า หนึ่งหนึ่งหนึ่ง มันมีทอกัน เมื่อวานนี้หนูน้อยก็เลยเลือกเอาหนึ่งท่านผู้ชม ไปชนกับสูตรหนูน้อยหนูน้อยก็เลยมักแห้งงวดที่ผ่านมาปูจับคู่บ่เขาแต่ว่าเลขเด่นเขาที่เด่นเก่าเด้อท่านผู้ชม เอาสำหรับคลิปนี้งวดนี้ตามต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะลาวพัฒนาปูสังขะ งวดนี้เลขวินปูมา ครบหกตัวเด้อท่านผู้ชมบนหนึ่งหันเลข เลขบ่เบิ่นบ่หามเนาะค่ะเนาะ งวดนี้เลขวินปูมาครบทั้งหกตัวเลขวินนะคะ เด่นหนึ่ง สอง สาม หก เจ็ด แปดนะคะ เลขวินนะคะ ต่อมาเลข เด่น เด่นหนึ่ง สอง สาม จับคู่ มีหนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด โอ้ท่านผู้ชมหนึ่งหกมาแล้วเด้อค่ะเด้อ หนึ่งหก หนูน้อยฟาดเอาเมื่อวานนี้ท่านผู้ชมบ่มาจ่อย หงายหลังทวนบัดเดียวท่านผู้ชม สองหก สองเจ็ด สองแปด สามหก สามเจ็ดและสามแปดนะคะ ชุดสามตัวนะคะ มี หนึ่ง สามแปด หนึ่ง สามเก้า เอาท่านผู้ชม หนึ่ง สามหก หนึ่งมาแล้วท่านผู้ชม งวดนี้ หนูน้อยก็มักหนึ่งคือเก่าเด้อท่านผู้ชม แล้วก็หนึ่ง หนึ่งสี่นะคะ เบิ้งแหม่ท่านผู้ชมเลขปูงวดนี้ หนูน้อยมักหนึ่ง มักหนึ่งตั้งแต่เมื่อวานท่านผู้ชมหนึ่งบ่มา งวดนี้ หนูน้อยว่าหนึ่งมาแน่นอนท่านผู้ชมท่านผู้ชมเบิ้งหลักร้อยของปูแหม่ มีหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเด้ท่านผู้ชม บัดที่นี่ตัวท้าย บ่ชนกันเลยท่านผู้ชม หนึ่ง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  มาแน่แม่เนาะท่านผู้ชมหนูหน่อยมักหนึ่ง หนูหน่อยสิโหลดหนึ่งคือเก่านี่ล่ะท่านผู้ชม ปูฟันรูดเจาะ หนึ่ง เด่นหนึ่งเด้อค่ะเด้อ ปูเน้นเจาะให้หนึ่งหก สิบ่มาเตะดักหนูหน่อยบ่ท่านผู้ชม หนึ่งแปด นั่นท่านผู้ชมหนึ่งหกหนึ่งแปดแล้วก็สามหก ปูย้ำมา รูดหนึ่งเด้อท่านผู้ชม เอาพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ